ตั้งใจกราบพระรัตนตรัย กราบ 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 ตั้งนะโมสามจบพร้อมกัน
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
อิมาหังภควา
อิมาหังภควา
อัตตภาวัง
อัตตภาวัง
ตุมหากัง
ตุมหากัง
ปริจจชามิ
ปริจจชามิ
ข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้า
ข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้า
ผู้เจริญ
ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอมอบกายถวายชีวิตนี้
ขอมอบกายถวายชีวิตนี้
แด่พระผู้มีพระภาคเจ้า
แด่พระผู้มีพระภาคเจ้า
เพื่อเจริญวิปัสสนากรรมฐาน
เพื่อเจริญวิปัสสนากรรมฐาน
ขอคณิกะสมาธิ
ขอคณิกะสมาธิ
อุปจารสมาธิ
อุปจารสมาธิ
อัปปนาสมาธิ
อัปปนาสมาธิ
และวิปัสสนาญาณ
และวิปัสสนาญาณ
จงบังเกิดขึ้น
จงบังเกิดขึ้น
ในขันธสันดาน
ในขันธสันดาน
ของข้าพเจ้า
ของข้าพเจ้า
ในการบัดนี้เถิด
ในการบัดนี้เถิด
นิพพานะปัจจโยโหตุ
นิพพานะปัจจโยโหตุ
ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้เป็นพระบรมครูของมนุษย์ เทวดา มาร พรหม และหมู่สัตว์ทั้งหลาย ขอนอบน้อมนมัสการแด่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ ผู้ประสิทธิ์ประสาทสัพพวิชา ทั้งโลกิยวิชา และโลกุตระวิชา ด้วยความนอบน้อมด้วยเสียงกล้าว กราบคารวะพระเถรานุเถระเพื่อนสหธรรมิก ที่เมตตาติดตามรายการอยู่ตามอารามต่างๆ กราบหลวงปู่พระครูบรรพตปัญญาภรณ์ประธานสงฆ์ สวัสดีคณะสงฆ์ทุกรูปที่ประชุมพร้อมกันอยู่ณที่นี้ เจริญพรคณะแม่ชีอุบาสกอุบาสิกา ที่มาอยู่ประพฤติวัดปฏิบัติณประทีปโลกนี้ เจริญพรสาธุชนพุทธบริษัท ที่ใฝ่ความพ้นทุกข์ในวัฏฏะ ที่ติดตามรายการประทีปโลกอยู่ทางบ้านทั่วโลกโดยเสมอมา ขอความสุข ขอความเจริญ ขอความมั่งคั่ง ในทรัพย์สลิงคารลาภยศสรรเสริญสุข ตลอดถึงดวงตาเห็นธรรม ดวงจิตเห็นธรรม และความแคล้วคลาด จากพยันอันตรายร้ายทั้งหลายทั้งปวง ที่มีอยู่บนโลกใบนี้ โดยทั่วหน้ากัน ทุกท่านทุกคนเทอญ
สาธุ สาธุ สาธุ
สกินจนังปัสสะ วิหัญญะ มานัง คน มีห่วงกังวล ย่อมวุ่นวายอยู่ ความหมายในพุทธ สุภาษิตบทนี้ก็ชัดเจน คนที่มีความห่วงใยในเรื่องนั้นเรื่องนี้ จิตใจก็จะวุ่นวาย ปัญญาก็ทึบคิดอะไรไม่ออก ส่วนใหญ่คนมีความกังวลเนี่ย มักจะคิดแต่เรื่องร้ายๆให้กับชีวิตของตัวเอง กังวลว่าอนาคต มันจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ กังวลว่าคนนั้นคนนี้ จะว่า กังวลไปกังวลมาก็ไม่ได้ทำอะไร สมองก็ตื้อลงไปเรื่อยๆ อวิชชาก็เข้าครอบงำจิต เกิดความมืดมนอนธการ เหมือนกับดวงไฟ ที่มีโคลน ฝุ่นละอองโคลนตมเข้าไปหุ้มห่อมันก็มืดแสงลงไปเรื่อยๆ จิตใจก็กลุ่นด้วยความทุกข์ ต่างจากคนที่ไม่มีความกังวล คนที่ไม่มีความกังวลมักจะจิตแจ่มใส แม้เขาจะมีเรื่องอะไรมากมาย แต่เขารู้ว่าอนาคต มันยังมองไม่เห็นตัว เขาเชื่อคำสอนของพระพุทธเจ้าว่า อนาคตมันไม่มีหรอก มันมีแต่ปัจจุบัน อดีตก็ดับไปหมดแล้ว เหลือแค่ความทรงจำ ส่วนอนาคตนั้นไม่มีความจริง เพราะความจริงของอนาคต มันเกิดอยู่ในปัจจุบันนี้แหละ ถ้าปัจจุบันเราไม่ลุก เราก็นั่งอยู่อย่างนั้นแหละ ถ้าปัจจุบันเรานอนอยู่เราก็ไม่ได้นั่งเราก็นอนอยู่อย่างนั้นแหละ แต่ถ้าปัจจุบันเรากำลังประคองตัวลุกขึ้นนั่ง พอเราเคลื่อนไหวจะลุกขึ้นนั่ง แน่นอน อนาคตไม่กี่นาทีเราก็จะอยู่ในรูปนั่ง และเมื่อเราตัดสินใจจะลุกยืนเราก็ขยับตัวจะลุกยืน แน่นอน อนาคตรูปยืนก็ปรากฏ แน่นอนเมื่อเราตั้งใจจะเดินไป เมื่อเราออกเท้าแรกก้าวแรกแน่นอนก้าวที่สองก็ตามมา แน่นอนอนาคตก็ต้องถึงเป้าหมายแน่นอน ถ้าเรามัวแต่กังวลกลัวอันนั้นกลัวไอ้นี้เกรงอันนั้นเกรงไอ้นี้ ในที่สุดเราก็อยู่ในวังวน ถูกดูดลงไปยังใต้ก้นบาดาลก็คือไม่ทำอะไรจิตใจมันหมด เรี่ยวหมดแรงคิดอะไรไม่ออกบอกไม่ถูก จิตก็เลยวุ่นมืดมน เหมือนกับฝุ่นธุลี ตลบกลบตลาดมองอะไรก็ไม่เห็น ดังนั้นจึงสมดังพุทธภาษิตที่ว่าอกินจนัง ปัสสะ วิหัญญมานัง คนมีความกังวล ย่อมวุ่นวายอยู่ ดังนี้แล
สาธุสาธุ
กราบสามครั้ง พรุ่งนี้ช่วยจัด อันนี้ให้หน่อยนะแม่ชี จัดเนี่ย
ค่ะ
ถัง
ค่ะ
ม้วนๆเป็นชุดๆละมัด
เจ้าค่ะ
ปิดแล้วก็วางไว้ใต้ถุนตัวเนี้ยใต้ไอ้โต๊ะเนี้ยนะ
เจ้าค่ะ
อุ้มเก็บสายไฟตัวนั้นจากเก้าอี้ นี่เนี่ยเก้าอี้ต่อหน้าหลวงพ่อจะมีปลั๊กไฟอยู่ชุดหนึ่งเก็บซะ เดินออกมาเดินมาแล้วจะเห็น อนาคตปุ๊บจะเห็นปลั๊กไฟนั่นแหละ
ใช้ได้ค่ะลูก
ทีนี้เราก็เข้าที่กัน ทุกครั้งอย่าลืมสมาทานศีลก่อนพระจำได้หรือยัง เน่งจำได้หรือยังคำสมาทานศีลน่ะ จำไม่ได้ ว่าตามทุกรูป ปาริสุทโธ อหังพันเต ปาริสุทโธ ติมังพุทโธ ทาเรตุ ปาริสุทโธ อหังพันเต ปาริสุทโธ ติมังพุทโธ ทาเรตุ ปาริสุทโธ อหังพันเต ปาริสุทโธ ติมังพุทโธ ทาเรตุ ต่อไปขอขมาลาโทษ กายกรรมสาม วจีกรรมสี่ มโนกรรมสาม ที่ข้าพเจ้าล่วงเกิน ต่อคุณบิดามารดา ต่อคุณครูบาอาจารย์ ต่อผู้มีพระคุณทั้งหลาย ด้วยเจตนา ด้วยไม่เจตนา ที่ระลึกได้ ที่ระลึกไม่ได้ ทั้งในอดีต และปัจจุบัน ข้าพเจ้า ขอขมาลาโทษ โปรดอโหสิกรรม แก่ข้าพเจ้าด้วยเถิด สัตว์ทั้งหลายทั้งปวง <coughs> ที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตาย ใน31ภูมินี้ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่ามีเวรต่อกันและกันเลย อย่าเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อย่าอาฆาตพยาบาทกันเลย จงรักษาตน ให้พ้นภัย ทั้งปวงเถิด สามครั้ง วันนี้ก็ตั้งอกตั้งใจ เจริญภาวนา วันนี้ก็ตรงกับวันจันทร์ที่ 26 ตุลาคม 2563 ขึ้น 10 ค่ำเดือน 12 ปีชวด วันเวลา หมุนไปเรื่อยๆ มันไม่ได้หมุนไปเรื่อยๆหรอก มันหมุนวนมาเรื่อยๆ มันก็วนอยู่ที่เดิมแหละ แต่ละเดือนก็1ถึง29 28 30 31 หมุนอยู่อย่างนี้ จันทร์ถึงอาทิตย์ แต่สิ่งหนึ่งที่ไม่หมุนกลับมา นั้นก็คือความแก่ นับวัน ความแก่มันจะเพิ่มขึ้น มันไม่หมุนกลับ แต่มันเดินหน้าไปเรื่อยๆ นานวันเท่าไหร่ชีวิตของเรา จะสั้นลงไปเท่านั้น เมื่อเราลืมตาตื่นขึ้นมา ให้เราตั้งสติทุกครั้งนะ วันนี้เราก็มาฝึกการตั้งสติ เทคนิคที่ให้ไปคือสูดลมลึกๆยาวๆและกลั้นไว้ สุดกั้นเป่า ทำสองรอบนั้นให้เราทำ ตอนเรายังมีชีวิตเราแก้ไขได้นะพวกเรา แต่ถ้าเราตายแล้วเนี่ย ร่างกายมันตายแล้วเนี่ย เวลายมทูต มารับดวงวิญญาณ พวกเราทั้งหลายไปสู่ขุมนรกเนี่ย จะมีแต่เสียงร้องไห้คร่ำครวญ วิญญาณทั้งหมดทั้งมวลจะเป็นร้อยดวงพันดวง ขณะที่ถูกลากถูกจูงถูกถีบถูกท้อง ไปกับคณะยมทูต วิญญาณทั้งหมดเนี่ยจะมีกี่ดวงก็แล้วแต่ ร้องไห้ ทุกจิตเลย ที่ร้องไห้ไม่ใช่กลัวไปลงนรก แต่ร้องไห้เพราะอยากจะกลับมาเกิดใหม่อยากจะมาแก้ตัวใหม่ เพราะเชื่อแล้วว่านรกมีจริงนี่ว่า ยมทูตมีจริงนี่ว่า อ้อนวอนยังไงยมทูตก็ใช้ค้อนตีใช้เท้าถีบ ถ้าสัตว์นรกที่มีแต่บาปนะ ถ้าไปนรกแบบมีบุญไปเนี่ย ต้องผ่านไปยังการตัดสินคดีความ คือยังไม่มีบาปถึงขนาดหนักเนี่ยอันนี้จะไปโดยดี ยมทูตที่มาก็จะเป็นยมทูตประเภทแต่งกายสุภาพแบบเจ้าหน้าที่ แต่ยมทูตที่มารับวิญญาณบาปเนี่ย จะนุ่งเตี่ยวแดง มีโซ่ มาคล้องคอสัตว์นรก รูปร่างของนายยมทูตเหล่านี้จะสูงใหญ่ พูดออกมาจะมีแต่หนอนจากปากของเขา ผู้นี้จะโหด เมื่อมารับวิญญาณโหด ก็จะโหด วิญญาณทั้งหลายทั้งปวงจะร้องไห้ว่าขอให้ข้าน้อยกลับไปก่อนเถอะจะทำตัวดีแล้วจะไม่ด่าพ่อด่าแม่ จะไม่ขี้เกียจขี้คร้านจะเชื่อฟัง ผู้หลักผู้ใหญ่ที่แนะนำในทางดี จะประพฤติตนดีจะตักบาตรจะสวดมนต์เจริญภาวนา ยมทูตก็จะตีเอาด่าเอา มึงหมดเวลาแล้ว เวลามึงมีชีวิต ใครต่อใครจะเตือนมึงแค่ไหนมึงก็ไม่ฟัง ทีนี้จะมาร้องคร่ำครวญ มันสายไปแล้ว อันนี้เป็นเรื่องจริงนะพวกเรา การชวนทำสมาธิก็เพื่อให้เราเข้าถึงสมาธิกันให้ได้ แล้วเราจะไปเห็นความจริง ว่าที่พระพุทธเจ้าตรัสเอาไว้เนี่ยมันมีจริงไหม ถ้าเราเชื่อฟังครูบาอาจารย์ ไม่เอาตัวอย่างคนไม่ดีมาเทียบกับตัวเราเนี่ย เราจะไปถึงเป้าหมายแน่นอน เหมือนเราลุกเดินเราก็จะมีโอกาสเมื่อเราลุกยืนนะ เราก็มีโอกาสที่จะได้เดิน เมื่อเราเริ่มก้าวเดิน เราก็มีโอกาสที่จะถึงจุดหมาย มันเป็นวิทยาศาสตร์พวกเรา สิ่งหนึ่งมีสิ่งหนึ่งก็มี สร้างเหตุอย่างไร ก็ได้ผลอย่างนั้น อันนี้เป็นวิทยาศาสตร์ถ้าเราศรัทธาวิทยาศาสตร์มันก็คือวิทยาศาสตร์ เราคิดจะกินก๋วยเตี๋ยวเราก็จะแสวงหาก๋วยเตี๋ยวกินเห็นไหม มีเหตุอยากกินก๋วยเตี๋ยวมันก็หาก๋วยเตี๋ยวมากินผลก็คือได้ก๋วยเตี๋ยวมากิน เหตุอยากไปชกปากคนนั้นผลก็เกิดก็ไปชกปากคนนั้น นี่มันเป็นวิทยาศาสตร์ คำสอนของพระพุทธเจ้าท่านก็เอาเรื่องจริง มาบอกให้เราดูนั่นแหละ ท่านจะบอกให้เราดูว่าชีวิตไม่เที่ยงนะ มีแก่มีเจ็บมีตายนะนี่ท่านเอาความจริงมาบอกให้เรามอง แล้วจากนั้นพระองค์ก็บอกให้เรา ทำสมาธิ เพื่อให้เห็นจริงว่า สวรรค์นรกนิพพานมีจริง นี่คือคำแนะนำของพระพุทธเจ้า จากนั้นพระองค์ก็สอนวิธีให้เราทำสมาธิ ที่หลวงพ่อนำมาถ่ายทอดให้เนี่ย ก็เป็นแนวทางของพระพุทธเจ้า ดังนั้นก็ขอให้ตั้งใจปฏิบัติ ทำตามสูตร ถ้าเราฝึกนานวันเข้าน่ะแค่สูดลมกั้นลมครั้งเดียวก็เข้าฌานได้ อันนั้นช่ำชอง หลวงพ่อจึงเตือนพวกเราทุกวี่ทุกวัน อย่าประมาทในชีวิต พวกเราไม่ได้ค่อยเห็นหลวงพ่อออกมาอย่าคิดว่าหลวงพ่อ ไม่ทำอะไรเลยนะ เหนื่อยก็พักหน่อย ลุก มาทำสื่อทั้งนั้นอันนี้ คือเวลามันน้อยมากวันหนึ่งเนี่ย ตอนนี้ก็จะเริ่มวางแผน กองจะต้องรับภาระหนัก เพราะเป็นห่วงพวกเรานี่แหละ เป็นห่วงพวกเรา หลวงพ่อเห็นแล้วหลวงพ่อก็อยากให้พวกเราได้เห็น แม้หลวงพ่ออาจจะยังไม่ถึง ขั้นระดับ พระพุทธเจ้า ระดับหลวงปู่หลวงตาผู้บรรลุ แต่หลวงพ่อก็ได้เห็นกระแส พอที่จะ มั่นใจได้แล้วว่า พระพุทธเจ้ามีจริงนรกสวรรค์มีจริง และก็ได้รับคำอนุญาต คำสั่งจากครูบาอาจารย์แล้วว่าให้ มาเผยแผ่มาบอกมาสอนวิธีการทำสมาธิ พวกเราที่มีกิจน้อยเนี่ย พึงเพียรพยายามสำเนียกพิจารณา สอนตัวเองนะพวกเรานะ สอนให้ขยัน หลวงพ่อมอบมีดให้กับทุกคนแล้วมันลับมันฟัน มันถากมันถาง พื้นที่ของตัวเองให้มันสะอาด นั่นก็คือการภาวนา การทำวัดสวดมนต์การทำกิจแห่งสมณะ กิจไม่ได้เยอะเท่าหลวงพ่อเลย กิจกิเลสเนี่ยเรารีบเพียรพยายามแก้ไข ทุกรูปทุกนามทั้งชีทั้งพระ เพียรพยายามมอง ว่าหลวงพ่อนำสร้างวัด นำทำโน่นทำนี่เนี่ยเหนื่อยยากเพราะอยากให้มีที่ทำสมาธิ อยากให้ทุกคนเข้าถึงคำสอนของพระพุทธเจ้า ถ้าเราเข้าถึงแล้วชาตินี้เรา จะไม่เสียชาติเกิดแน่นอน เพราะฉะนั้นเวลาต้องให้เพียรสอนตัวเองเวลาปฏิบัติเวลาทำวัดเช้าเย็น บุคคลที่จะเข้าถึงธรรมได้ บุคคลที่จะพ้นทุกข์ได้ อันนี้พระเจ้าสอนไว้ ภิกษุใดภิกษุณีใดอุบาสกอุบาสิกาใด ยอม ให้ครูบาอาจารย์กระแทกกระทั้นตบตีดุด่า เคี่ยวเข็น ภิกษุนั้นภิกษุณีนั้นอุบาสกอุบาสิกานั้น ย่อมได้ดีกันทุกคน ดังโบราณท่านสอนรักวัวให้ผูกรักลูกให้ตีเลยนะ ภิกษุในศาสนา หรือแม่ชีในศาสนาเนี่ย จะอยู่ไม่ได้ก็ด้วยเหตุผลอย่างเดียวคือทน ต่อคำสั่งคำสอนครูบาอาจารย์ไม่ได้นั่นเอง ทนไม่ได้ก็ โกรธก็เบื่อ หนีไปที่อื่นอยู่ที่อื่นคงดีกว่าเนาะ อย่าลืมนะว่าวิบากมันมี ปัญหาไม่ได้อยู่ที่ ครูบาอาจารย์ปัญหาอยู่ที่จิตใจของพวกเรานั่นแหละ ถ้าจิตใจพวกเราเข้าใจนอบน้อมต่อครูบาอาจารย์จริงจัง เชื่อในคำสั่งสอนเราได้ดีทุกคน เราทำตัวให้เบากัน ถ้าหลวงพ่อเห็นว่าเราอยู่ในภาวะ ปฏิบัติตน ดีแล้วโอ้เบาใจสบายใจ เหมือนพ่อที่เห็นลูกทำขยันหมั่นเพียรก็เจอแน่ลูกจะต้องรวย อนาคตอย่างเงี้ย แต่นั้นการภาวนาก็เหมือนกัน ต้องตั้งใจตาม ทำตามขั้นทำตาม วิถีทางวิธีการ ท่านสอนอย่างไรทำตามไป อย่าให้ความขี้เกียจมาบั่นทอนมาขัดขวาง แล้วเราจะพบ แสงสว่างแน่นอน ดังนั้นเวลานั่งทำตามคำแนะนำไปเรื่อย ครบ3 ครั้งในการหายใจแล้วจนมันชา เรียบร้อย หรือมันรู้สึกโล่งเข้าเรื่อยๆแล้วน้อมจิตไปตั้งอยู่ที่เหนือสะดือ ทุกครั้งให้ทำอย่างนี้ แม้แต่เวลาเราฉันข้าวทำงาน เราก็พยายามนึกถึงแต่ตรงนี้ มันจะมีสติมาก มันจะผ่านความขี้เกียจขี้คลาน เพียรพยายาม บังคับตัวเอง ให้อดทน ในขณะที่เรานั่งต้องอดทน วันหนึ่งเวลามันสั้น เนี่ยเห็นไหมค่ำอีกแล้วเพิ่งเทศอยู่หยกหยกมาเทศอีกแล้ว พวกเราก็เพิ่งจะนั่งสมาธิหยกหยกเมื่อคืนนี้เอามานั่งอีกแล้ว เวลามันเร็วเหลือเกิน หมุนไปเร็วเท่าไหร่เราก็ใกล้โลงศพเข้าไปเท่านั้นแหละ หนีไม่ได้พวกเราหนีไม่ได้จริงๆ อย่ามัวแต่ประมาท ให้เราเพียรพยายามกำจัด มีสัจจะตั้งใจอะไรแล้วทำให้มันสำเร็จ แต่ละชั่วโมงที่หลวงพ่อให้เราตั้งสติตั้งสัจจะ ว่าเจ็บปวดก็จะไม่ขยับ คันจะไม่เกา จนกว่าจะได้รับคำอนุญาตอันนี้คือฝึกให้เราเกิดสัจจะที่เป็นปรมัตถธรรม หรือสัจจะปรมัตถบารมีนั่นแหละ เมื่อจิตมันไปตั้งได้เมื่อไหร่ทีนี้มันจะนิ่งสว่าง เพราะนั้นเคล็ดลับก็พูดทุกวันอยู่แล้วคงจะจำกันได้ เราเกิดมาเราเลือกเกิดชาติหน้าใหม่ได้ที่ผ่านมามันเปลี่ยนแปลงไม่ได้แล้วสำหรับรูปร่างหน้าตาชีวิตการเป็นอยู่ ฐานะ แต่มันจะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงได้ในอนาคต คือวันนี้แหละเราพยายามทำความ ดีให้ดีที่สุด ทำตามที่ครูบาอาจารย์ท่านแนะให้ดีที่สุด และผลที่ตอบรับก็ตัวเรานั่นแหละเป็นผลได้ เป็นคนได้รับ ไม่ใช่หลวงพ่อได้รับ เพียรเอาใจจดจ่อตรวจสอบดูตัวเอง อย่าไปดูคนอื่น คนอื่นไม่ทำก็เรื่องของคนอื่น เราเกิดมาแล้วพระเจ้าตรัสว่า ตนเตือนตนนั่นแหละดี ตนเตือนตนไม่ได้แล้วใครจะเตือนพระเจ้าตรัสอย่างนี้ พระพุทธเจ้าก็ดีครูบาอาจารย์ก็ดี เปรียบเหมือนพ่อแม่พวกเรานั่นแหละ เคี้ยวข้าวให้เรียบร้อยแล้วป้อนข้าวใส่ปากเรา แต่ถ้าเราไม่กลืนเดี๋ยวนี้ พ่อแม่ก็จนปัญญาแล้ว เพราะป้อนก็ป้อนแล้วแต่เมื่อไม่กลืนก็หมดแล้วจะทำยังไง กลืนไม่กลืนไม่พอยังคายทิ้งอีก อันนี้ก็จบ ก็เลยไม่อิ่มอาหารร่างกายเลยขาดอาหารตาย เพราะฉะนั้นแล้วเมื่อครูบาอาจารย์ได้ถ่ายทอดความรู้จากพระพุทธเจ้ามา พวกเราก็รับไปปฏิบัติแล้วเราก็จะได้สัมผัส ความงดงามของธรรมะ ด้วยตัวเราเองนั่นแหละ ผู้ปฏิบัติจะเป็นผู้ได้รับสัมผัสเอง เรียกว่าปัจจตัง ดังนั้นในช่วงนี้รายการ ถ่ายทอดสด เทศประกอบการภาวนาก็ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้เจริญพร